เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Brave Soul นะ เมื่อวานเสียใจมากเลยขึ้นไปอยู่ลีกหัวหน้าหน่วยแล้ว แต่ว่าไม่มี ไม่มีเวลาเล่นนะตกมา ไอ้ rank รองหัวหน้าจนได้ โอ้เซ็งเลย วันนี้เอ่อมาอยู่กับ ใครเก่งกว่ากันนะฮะ หรือว่าใครดีกว่ากันนะครับ กับระหว่างอิชิดะ ม่วงกับแชทเขียวนะฮะ อิชิดะม่วงก็จะเป็นแชมป์ของเรามาประมาณสามสมัยแล้วนะฮะ แชทเขียวก็เพิ่งมาประชันกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่อิชิดะม่วงครับ มนุษย์ควินซี่สังหารอลันคาครับ สาย เอส พี ห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ มีลิงก์ฟื้นฟูเมื่อเข้า field สิบแปด แล้วก็ลด cool time แรง สิบ นะครับ ไม่มีสถานะอะไรแต่ว่าโจมตีไกล ความเสียหายปกติ ยี่สิบ แรง ยี่สิบ ไม่ตาย ยี่สิบ ลด cool time แรง สิบ ฟื้นฟู สิบแปด ครับ ขอบเขตไม่ตาย สามสิบ ไม่ตายกว้างขึ้นนิดนึง แล้วก็หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ต่อไปเป็นแชทเขียวนะครับ แชทเขียวตัวนี้ก็เป็นตัวแจกนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเลือก ตอนที่แชทเขียวออกมานะฮะ เพราะอะไร เพราะเขามีลิงก์ ตายเกิด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนแรกๆลิงก์ตายเกิดเราจะหายากนิดนึงนะฮะ หลายๆคนน่าจะเลือกแชท เป็นมนุษย์ครับ สังหารยมทูตครับ สาย เอส พี ห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ มีลิงก์ตายเกิด แปดสิบห้า แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบสอง โจมตีใกล้ไม่มีสถานะครับ ความเสียหายปกติ ยี่สิบ แรง ยี่สิบ ไม้ตาย ยี่สิบ ลดความเสียหายที่ได้รับ สิบสอง มีตายเกิด แปดสิบห้า แล้วก็ขอบเขตโจมตี ยี่สิบ โจมตีปกติกว้างขึ้นครับ แล้วก็ขอบเขตไม้ตาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ผมมองว่าสูสีทางด้าน ability นะ ดีคนละแบบ อิชิดะก็ได้เด้งเลือด แล้วก็ได้ลด cool time ส่วนแชทก็ได้ ตายเกิดแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ การพุ่งของอิชิดะครับ อิชิดะหัวโล้นมาก <laughs> โอเคตัวนี้ การพุ่งของแชท อิชิดะพุ่งดีกว่าครับ ยิงปกติปึ๊บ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 แชทตีปกติปั๊บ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 โอ้แชทตีปกติดีครับ อิชิดะท่าหนึ่ง แชทท่าหนึ่งโอ้สองเด้งเลย อิชิดะท่าสอง ยิงไกล แชทท่าสองอ้าว ชิปหมด โอ้หลายจังหวะมาก อิชิดะท่าสาม แชทท่าสาม โอ้ก็เข้าท่าอยู่ ต่อไปเป็นอิชิดะไม่ตาย อลังการครับ อิชิดะไม่ตายอลังการจัด ต่อไปเป็นแชทไม่ตาย อืม จากการวิเคราะห์แล้วพอๆกันนะครับ แบบนี้ผมให้อิชิดะ อิชิดะก็ชนะไป ชนะยาวๆไปเลยลูกพี่นะ มัน จริงๆแชทอาจจะมีประโยชน์ทางด้านลิงก์ด้วยนะ แต่อิชิดะก็ ถึงตอน เออแชทอะมันค่อนข้างจำเป็นนะสำหรับลิงก์ตอนแรกๆอะหลายๆคนคืออยากได้เลยแหละ มันต้องมีลิงก์ตายเกิดไว้ประดับ เพราะว่ามันมีหลายด้านที่เราต้องใช้ลิงก์ตายเกิด แต่ทางด้านของอิชิดะต่อไปลิงก์อิชิดะก็จะมีประโยชน์เช่นกัน เช่น ฟื้นฟูเมื่อเข้า field นะครับ แล้วก็ ลด cool time ซึ่งพอในอนาคตนะครับ ทั้งลิงก์แชทและลิงก์อิชิดะก็แทบไม่ได้ใช้เช่นกันนะครับ ลิงก์ก็พอกันนะครับ ทางด้าน Ability ก็พอกัน ทางด้าน skill เหมือนอิชิดะจะดีกว่านะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็เลยยกให้อิชิดะเป็นผู้ชนะของแมตช์นี้ไป สำหรับอิชิดะกับแชท อิชิดะเป็นฝ่ายชนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอตัวอื่นแล้วกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ